นี่ค่าต่างหูฉันแปดพันคุณจ่ายมาให้ฉันเลยดีๆ
เอ้า ก็โจรมันเอาไปอะคุณ
มาทวงอะไรผมอะครับ
คุณหาว่าฉันเป็นสาย
แล้ว ผมแค่สอบสวนไปตามขั้นตอนนะครับ
โอ้ย เป็นตำรวจแล้วยังไม่ช่วยฉันยังงั้นก็จ่ายเงินมาซะดีๆแปดพันไม่งั้นฉันฟ้องสื่อแน่ โอ้ย
หยุด หยุด ปล่อยผู้หญิงซะ แกหนีไม่รอดหรอก
ไม่รอดก็ตายด้วยกัน